วันนี้ผมก็จะมาบอก วิธีการอัพนักเตะ เลเวลตันนะครับ คือเนย์มาร์นะครับ ก็ขั้นตอนแรกเลยนะครับ กดไปที่ My Team นะครับ เสร็จปุ๊บกดที่ Player นี้เลยนะครับ แล้วก็ กดนี่ก่อน แล้วก็ เลือกคำว่า Position Game นะครับ เพื่อเราจะได้หาตัวนักเตะเราง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็กด3ขีดด้านล่างนี้ แล้วก็เลื่อนเลยนะครับ ถ้าเป็นนักเตะที่อยู่ในทีมของเรานะครับ เราจะเห็นนี่นะครับ เป็นเช็คถูกสีฟ้านะครับ ที่เราอยู่ในทีมของเราแล้วนะครับ เราก็กดไปเลยครับ แล้วก็ Level Training เลยนะครับ แล้วก็อัพ ให้เต็มเลย โอเค แล้วก็กดเสร็จเลยนะครับ เสร็จปุ๊บ แล้วก็มาอัพ stat กันต่อเลยนะครับ โอเคครับ แล้วก็ กดไปที่เมนู Player Start นะครับ แล้วก็ผมจะอัพShooting ไปที่ 4 นะครับ แล้วก็ Pass 4 นะครับ แล้วก็ Dribbling นะครับ 8 เลยนะครับ แล้วก็ Dexterity นะครับ 8 นะครับ แล้วก็ค่าพลัง Low Body นะครับ อัพไป 4 นะครับ แล้วก็ ค่าพลังในหน้านี้สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ ตามใจเพื่อนๆที่จะเล่นในสไตล์ของตัวเองนะครับ แต่ใครไม่รู้ก็อัพตามผมเลยนะครับ ไม่รู้จะเปลี่ยนยังไงครับ กด Process นะครับ แต่อย่าลืมนะครับ ถ้าอัพไปแล้วนะครับ ต้องดูค่าพลังด้วยว่าข้างล่างเนี่ยครับ มันค่าพลังไปถึง 95 หรือเปล่า ถ้าไม่ถึง 95 ค่าพลังจะไปไม่ได้สูงที่สุดนะครับ พอเสร็จปุ๊บก็กด process เลยครับ แล้วก็ confirm เลยปุ๊บ โอเคครับ แค่นี้เราก็ได้เนย์มาร์แล้วนะครับ แล้วก็ไปที่ game plan เลยนะครับ นี่ครับเนย์มาร์ของเราก็จะ stat ไปได้ถึง 98 เลยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆ ทุกคนนะครับที่ดูนะครับ ถ้าอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไร แล้วก็อัพตัวไหนก็ คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ และสุดท้ายนี้ก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยนะครับ สวัสดีครับ